เรื่องสุดท้ายค่ำคืนนี้ตามคอนเซปต์ครับอบอุ่นหัวใจมักจะมาเรื่องสุดท้ายลองฟังกันดูเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าเด็กผู้หญิงชุดกิโมโน คือเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของเคนตะคือตัวเคนตะเนี่ยมักจะใช้เวลาในช่วงปิดภาคเรียนที่บ้านของคุณปู่คุณย่าในต่างจังหวัดคือย้อนกลับไปเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วชุมชนที่คุณปู่คุณย่าอาศัยอยู่เนี่ยมันยังไม่ค่อยจะเจริญสักเท่าไหร่มันจะมีแต่ทุ่งนากับสวนอะไรเงี้ยคือบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ใกล้กันก็ใกล้สุดเลยนะก็แบบ10 เมตรอะคือห่างกันมากแต่ในปัจจุบันชุมชนเนี้ยถูกพัฒนาขึ้นมาจนเริ่มกลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของคนที่จะคอยเดินทางเข้าไปทำงานในตัวเมืองตอนเช้าแล้วก็กลับมาพักผ่อนในตอนเย็นเรียกว่าหัวเมืองประมาณเนี้ย ซึ่งประสบการณ์ของเคนตะเนี่ยมันเริ่มขึ้นในช่วงหน้าร้อนหน้าร้อนหนึ่งละกันในตอนที่โตเคนตะอายุประมาณ5 ขวบ6 ขวบแบบเกณฑ์ประมาณแบบเด็กประถมเข้าชั้นประถมแล้วอะไรเงี้ยคือทุกครั้งที่ตัวเคนตะไปที่บ้านคุณปู่คุณย่าในช่วงปิดภาคเรียนเคนตะจะต้องคอยไปวิ่งเล่นคนเดียวในธรรมชาติเพราะว่าละแวกนั้นอะมันไม่มีเด็กอายุไล่เลี่ยกันเลยช่วงแรกๆมันก็สนุกดีหรอกมันได้วิ่งเล่นในป่าในเขาในธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีอะไรให้เล่นเยอะแยะแต่พอนานๆเข้ามันก็เริ่มเบื่อเนาะคุณไม่มีเพื่อนอ่ะมันอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยจนมีอยู่วันหนึ่งตัวเคนตะได้ออกไปวิ่งเล่นข้างนอกบ้านเหมือนที่ผ่านมานั่นแหละแต่ครั้งเนี้ยเคนตะตัดสินใจว่าจะเดินไปที่ภูเขาที่ตัวเองไม่เคยได้ไปแต่ภูเขาเนี้ยคุณย่ากับคุณพ่อจะคอยบอกเสมอว่าห้ามไปเป็นอันขาดเพราะว่ามันอันตรายคือมันสามารถเกิดอันตรายได้คือห้ามไปภูเขาลูกนี้เด็ดขาดแต่คำเตือนมันไม่สามารถเอาชนะความเบื่อที่เคนตะต้องคอยวิ่งเล่นคนเดียวได้เบื่อเด็กมันเบื่อมันอยากจะไปอ่ะเคนตะตัดสินใจเดินทางเดินไปแบบเดินทางไปภูเขาแล้วก็เดินตามทางภูเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนบรรยากาศรอบข้างจากเดิมที่มันเป็นทุ่งโล่งๆล้างๆแบบว่างๆอย่างเงี้ยก็เริ่มเป็นป่ามากขึ้นเริ่มมืดและเริ่มเย็นเริ่มชื้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยจนเคนตะเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ยังไม่อยากกลับบ้านนะเพราะว่าไหนๆก็มาถึงนี่แล้วอะอีกสักหน่อยวะแต่ตอนจังหวะที่เคนตะกำลังจะเดินลึกเข้าไปในภูเขาอีกมันมีเสียงทักดังขึ้นมาว่าห้ามเดินเข้าไปคนเดียวนะตัวเคนตะสะดุ้งเล็กน้อยเว้ยหันกลับไปเจอเป็นเด็กผู้หญิงที่ไว้ผมยาวประมาณบ่าส่วนสูงก็ไล่เลี่ยกับตัวเองแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงบริเวณริมทางเดินบนภูเขานั่นแหละเด็กผู้หญิงคนนั้นแต่งกายด้วยชุดกิโมโนแล้วก็ดูแบบลักษณะไม่ค่อยเหมือนเด็กทั่วไปสักเท่าไหร่แต่ก็แบบก็เด็กตัวเคนตะก็เกิดความสงสัยนะว่าเป็นใครวะแล้วมาห้ามกูทำไมก็เลยถามย้อนไปว่าแล้วทำไมถึงเดินไปไม่ได้อะตัวเด็กคนนั้นก็ตอบมาว่าก็มันอันตรายห้ามเดินเข้าไปในภูเขาตามลำพังนะกลับบ้านไปกลับบ้านไปแบบไล่ตัวเคนตะไม่เอาอุตส่าห์เดินมาถึงนี่แล้วกลับออกไปก็ไม่ไปทำน่าเบื่อจะตายตัวเคนตะไม่สนใจคำเตือนของเด็กผู้หญิงเว้ยและทำท่าจะเดินไปต่อแต่ตอนที่เคนตะกำลังจะเดินผ่านผู้หญิงคนนี้ตัวเด็กผู้หญิงก็คว้าแขนเคนตะไว้เว้ยตัวเคนตะแอบสะดุ้งนิดนึงนะเพราะมือของผู้หญิงมันเย็นมากแต่ตัวผู้หญิงก็พูดขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นมาเล่นกับฉันไหมแต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะห้ามเดินเข้าไปข้างในภูเขานะซึ่งตัวเคนตะก็ทำท่าคิดว่า อย่างน้อยก็มีเพื่อนเล่นวะอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ซึ่งในตอนแรกเคนตะที่รู้สึกเบื่อจากการวิ่งเล่นคนเดียวและตัดสินใจที่จะมาเดินเขาพอไม่ได้มีเพื่อนเล่นแล้วอะก็แบบโอ้โหแจ่มเลยไม่อยากเดินเข้าเขาละขอเล่นกับเพื่อนดีกว่าก็เล่นกันสนุกมากแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตัวเคนตะจะออกจากบ้านเพื่อมาเล่นกับเด็กผู้หญิงคนนี้ทุกวันโดยจุดนัดพบของทั้งสองคนก็คือจุดที่เจอครั้งแรกนั่นแหละหรือก็คือทางที่จะขึ้นเขาไปนั่นแหละส่วนใหญ่กิจกรรมที่เด็กสองคนเล่นกันก็จะเป็นแบบวิ่งไล่จับปีนต้นไม้หรือมีบางครั้งที่เด็กผู้หญิงจะเอาลูกบอลผ้ามาสอนเล่นแล้ววิธีการเล่นของเด็กผู้หญิงไม่ใช่การเดาะบอลเหมือนอันตากะตะโดโคสะนะแต่เป็นการแบบ juggling คือการโยนลูกบอลแบบสลับนักมายากลอย่างนั้นนะโตเคนตะออกไปเล่นที่ภูเขาทุกวันจนคุณย่าเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมช่วงนี้หลานตัวเองดูแบบมี energy ดูมีความสุขดูแบบกระตือรือร้นที่จะออกไปเล่นข้างนอกบ้านอะไรเงี้ยก็เลยลองถามๆดูว่าเคนจังพักนี้ออกจากบ้านไปเล่นกับใครหรออะไรเงี้ยตัวเคนตะก็ตอบว่าอ๋อไปเล่นกับเด็กผู้หญิงที่ภูเขาครับคุณย่าแบบฮะเด็กผู้หญิงผู้หญิงบ้านไหนอะตัวเคนตะบอกไม่รู้เหมือนกันครับรู้แค่ว่าใส่ชุดกิโมโนดูน่ารักดีตัวคุณย่าก็แบบ เด็กบ้านไหนนะแล้วเขาบอกไหมว่าเขาชื่ออะไรตัวเคนตะก็ไม่ได้บอกครับแล้วก็นั่งคิดว่าว่ะก็จริงนะที่เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่เคยบอกชื่อตัวเองเลยสักครั้งแต่ว่านั่นแหละตัวคุณย่าตัวคุณพ่อก็เดาไม่ออกนะว่าเป็นเด็กจากบ้านไหนแต่ก็ได้แต่ว่าโอเคก็คงเป็นเด็กในชุมชนแหละตัวเคนตะก็คงไปเล่นกับเด็กผู้หญิงคนนี้ทุกวัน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 จนกระทั่งถึงช่วงเทศกาลโอบงหรือแปลง่ายว่าหมดหน้าร้อนนั่นแหละก็เป็นเวลาที่ตัวของตัวผู้เล่าจะต้องกลับบ้านเข้าเมืองไปหาไปอยู่กับพ่อกับแม่เข้าเรียนตามปกติอะไรเงี้ยซึ่งตัวเคนตะก็เลยได้บอกผู้หญิงว่าพรุ่งนี้ฉันจะกลับบ้านแล้วนะจะไม่ได้มาเล่นกับเธอสักพักนะอะไรเงี้ยตัวผู้หญิงก็ตอบรับด้วยน้ำเสียงเศร้าๆเนอะแบบอย่างนั้นหรออะไรเงี้ยตัวเคนตะก็เลยถามว่าบอกได้ไหมว่าแบบเธอชื่ออะไรเดี๋ยวพอตอนหน้าหนาวอ่ะที่ตัวเราอ่ะตัวเคนตะจะมาที่หมู่บ้านนี้อีกอ่ะจะได้มาหาเธอถูกไงตัวเด็กผู้หญิงก็ก้มหน้าลงทำสีหน้าแบบลำบากใจเล็กน้อยแล้วก็ไม่อยากจะตอบอะไรนะแต่ตัวเคนตะก็ยังคงเซ้าซี้แบบแบบชื่ออะไรบอกหน่อยสิอะไรเงี้ยตัวเด็กผู้หญิงก็พูดมาว่าชื่อของฉันคือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็พูดต่อว่าแต่เธอต้องสัญญากับฉันนะว่าเธอจะไม่บอกใครว่าฉันชื่ออะไรและถ้าเธออยากเล่นกับฉันอีกให้มาหาที่นี่แค่ตะโกนชื่อฉันก็พอแล้วฉันจะโผล่มาตัวเคนตะก็โอเคเข้าใจแล้วจนนั่นแหละวันเวลาผ่านไปจนถึงฤดูหนาวตัวเคนตะก็ได้กลับมาที่บ้านของคุณปู่คุณย่าอีกครั้งซึ่งแน่นอนเป้าหมายเขาคือการไปเล่นที่ภูเขากับเด็กผู้หญิงคนนั้นพอไปถึงที่ภูเขาเคนตะก็ทำการตะโกนเรียกคุณตืดตืดตืดแบบเรียกชื่อผู้หญิงคนนั้นนะเด็กผู้หญิงก็ปรากฏตัวออกมาให้เห็นจริงๆและถึงแม้จะเป็นหน้าหนาวเด็กคนนั้นก็ยังคงใส่ชุดกิโมโนเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งซึ่งชุดกิโมโนดูแล้วมันไม่น่าจะทนหนาวได้มันเป็นแค่ผ้าที่พันรอบตัวอะไรเงี้ยแต่เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยแสดงอาการแบบหนาวออกมาให้เห็นเลยและนั่นแหละตัวเคนตะก็แบบเล่นด้วยความสนุกสนานเล่นกันไปเรื่อยและอยากสนิทอ่ะก็อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ยก็เลยถามแบบบ้านเธออยู่ไหนหรอมาเล่นที่บ้านปู่กับย่าเราไหมอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งเด็กผู้หญิงก็ทำการปฏิเสธไม่ไปเล่นไม่ตอบ นั่นแหละตัวไอเคนตะเองทุกครั้งที่มีโอกาสมาที่บ้านปู่กับย่าไม่ว่าจะเป็นฤดูไม้ผลิฤดูร้อนฤดูหนาวตัวเคนตะก็จะยังคงออกมาเล่นกับเด็กผู้หญิงคนนี้เสมอๆจนคุณปู่คุณย่าก็เริ่มแบบ คงมีเพื่อนจริงๆแหละอะไรเงี้ยจนวันเวลาผ่านไป3ปีมันเป็นช่วงที่หน้าร้อนหนึ่งที่ตัวเคนตะกำลังเรียนอยู่ชั้นประถม2คือระหว่างที่เล่นกันอยู่อยู่ดีเด็กผู้หญิงก็พูดขึ้นมาว่าต่อไปอ่ะฉันคงไม่ได้มาเล่นกับเธอแล้วนะตัวเคนตะก็ช็อกเนาะแบบทำไมอ่ะทำไมถึงไม่เล่นด้วยกันน่ะตัวเด็กผู้หญิงตอบกลับว่าฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้วตัวเคนตะก็ไม่เอาไม่เอานะอยู่กับฉันสิแบบไม่เอาไม่ให้ไปเพราะตัวเคนตะเสียใจมากที่จะไม่ได้เจอผู้หญิงคนนี้อีกเคนตะคิดในใจว่าหรือเธอต้องย้ายบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่อื่นนะแต่นั่นแหละคือรู้ว่าต่อให้ขอร้องหรืออ้อนวอนแค่ไหนก็คงห้ามไม่ได้อะเพราะว่าเด็กคนนั้นก็เด็กเหมือนกันอะไม่น่าตัดสินใจอะไรได้อะไรเงี้ยตัวเคนตะก็เลยถามว่าเอาแล้วเธอจะย้ายไปอยู่ที่ไหนหรอแต่ตัวเด็กผู้หญิงกลับตอบว่าไม่รู้เหมือนกันแต่พรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะลาก่อนนะแต่ตัวเคนตะรับรู้ได้ทันทีเลยเว้ยว่าตัวเองอะถ้ากลับไปวันเนี้ยคงจะไม่ได้เจอเด็กผู้หญิงคนนี้อีกแล้วแล้วแบบพอความรู้สึกที่มันเสียใจที่จะไม่เจออีกแล้วน้ำตามันก็ไหลมาเองเลยเว้ยร้องไห้ทำไมทำไมอย่างเงี้ยนะตัวเด็กผู้หญิงก็พยายามเดินเข้ามาปลอบแบบแบบไม่เป็นไรแบบคือฉันก็แค่ต้องไปเราก็แค่จะไม่เล่นด้วยกันแต่เราไม่ได้ตายหายจากกันนี่อะไรก็พยายามปลอบแต่ไม่ว่าจะปลอบเท่าไหร่เคนตะก็ไม่ยอมเคนตะอยากจะเล่นกับเด็กผู้หญิงคนนี้ตลอดไปตลอดชีวิตเลยคือไม่อยากพูดคำว่าลาก่อนง่ายๆจนเด็กผู้หญิงก็เริ่มมีน้ำตาเหมือนกันก็แบบขอบใจนะแบบฉันรู้สึกดีจริงๆแบบขอบคุณมากที่เธอรู้สึกกับฉันแบบนี้อะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยเธอกลับบ้านไปเถอะมันมืดแล้วแล้วก็อันตรายด้วยตัวเคนตะแบบไม่เอาไม่กลับคือถ้าฉันกลับไปฉันไม่ได้เจอเธออีกแน่ๆปฏิเสธเว้ยแล้วพอปฏิเสธยืนการคิดว่ายังไงผู้หญิงก็ไม่ยอมเด็กผู้หญิงไม่ยอมแน่ๆแต่อยู่ดีเด็กผู้หญิงก็พูดขึ้นมาว่า ไม่แน่นะอยู่กับเธออาจจะดีก็ได้ซึ่งตัวเคนตะก็อะอะไรนะตัวเด็กผู้หญิงบอกไม่เป็นไรนะคิดว่าเดี๋ยวเราก็คงได้เจอกันอีกซึ่งตัวเคนตะก็แบบ ยอมอ่ะแบบคิดว่าคงได้เจอกันอีกก็คงไม่ใช่คำบอกลาก็เลยตัดสินใจยอมกลับก็ได้กลับก็กลับแล้วระหว่างที่ตัวเคนตะเดินกลับบ้านเขาก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไรอาวรณ์อ่ะก็มักจะหันกลับไปมองเด็กผู้หญิงอยู่หลายๆครั้งหลายๆครั้งอะไรเงี้ยและทุกครั้งที่หันไปมองก็จะเห็นเด็กผู้หญิงแบบยืนอยู่ที่เดิมแล้วก็มองกลับมาที่ตัวเคนตะจนวันนั้นเองพอตัวเคนตะกลับไปถึงที่บ้านคุณปู่คุณย่าก็ทำการเข้านอนทันทีเนาะด้วยความเหนื่อยล้าจากการเล่นทั้งวันจากการร้องไห้จากการอ้อนวอนอะไรเงี้ยและคืนนั้นน่ะตัวเคนตะก็เริ่มมีอาการไม่สบายโดยมีไข้ขึ้นสูงมากมากติดต่อกันนานถึง5วัน5วันนั้นนะเคนตะแบบว่าไข้ขึ้นสูงจนไม่มีสติเรียกว่าจำอะไรใน5วันนั้นแทบไม่ได้เลยคือไข้ขึ้นสูงถึง40ซึ่งนั่นแหละมีอาการชักด้วยบางครั้งบางคราวจนถึงขั้นต้องรีบนำไปส่งโรงพยาบาลและไข้ก็ไม่ยอมลดลงง่ายๆด้วยในขณะที่ครอบครัวทุกคนเป็นห่วงเคนตะมากๆคือคิดว่าเคนตะอาจจะเสียชีวิตเพราะพิษไข้ได้เลยแต่จู่ๆที่มันพ้น5วันปุ๊บอะอยู่ดีไข้ก็ลงแบบวูบแล้วก็หายปกติเลยเว้ยและเคนตะเองก็ออกจากโรงพยาบาลได้กลับไปที่บ้านคุณปู่คุณย่าเนาะแต่ระหว่างนั้นมันก็มีเรื่อง น่าตกใจเกิดขึ้นก็คือบริเวณตีนเขาที่เคยเป็นสถานที่วิ่งเล่นของตัวเคนตะกับผู้หญิงถูกถางเว้ยถางโล่งเตียนเลยแล้วก็ถูกดัดแปลงเป็นพื้นที่สำหรับปลูกที่อยู่อาศัยใหม่ซึ่งพอเคนตะเห็นแบบนั้นก็ร้อนใจเนาะแบบพ่อพ่อแบบทำไมมันเป็นอย่างนี้แบบพาผมไปภูเขาได้ไหมแบบพาผมไปตรงนั้นหน่อยทำไมเขาถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ตัวเคนตะเพิ่งจะหายไข้เนาะคุณพ่อก็ไม่ยอมแน่นอนที่จะพาไปยังภูเขาหรือไปเที่ยวเล่นข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วแหละตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตัวเคนตะก็ไม่ได้เจอกับเด็กผู้หญิงเลยจะมีแต่ฝันเห็นบ้างเป็นครั้งเป็นคราวอะไรเงี้ยซึ่งข่าวที่ตัวเคนตะได้ยินนะอีกทีนึงเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดพวกเนี้ยหลายปีเลยก็คือระหว่างที่กำลังทำการดัดแปลงพื้นที่ปลูกอาศัยใหม่อันนั้นนะ มันมีคนงานเจอศาลเว้ยเป็นศาลเล็กๆที่เก่าๆทรุดโทรมอยู่บนเนินเขาอะที่ห่างออกไปจากจุดก่อสร้างเล็กน้อยซึ่งไอ้ศาลเล็กๆเนี่ยเสียหายไปประมาณครึ่งหนึ่งเนื่องจากหินและดินเนี่ยในระหว่างการก่อสร้างมันไหลลงไปทับจนมันแตกหักอะไม่มีใครรู้ว่าศาลเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อกราบไหว้อะไรมีเพียงแต่เคนตะที่เฉลียวใจไว้ว่ามันอาจจะเป็นศาลที่เป็นที่อยู่ของเด็กผู้หญิงชุดกิโมโนคนนั้นก็ได้เพราะเนื่องจากศาลนั้นมันอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พวกเขาไปเล่นกันแล้วก็นัดเจอกันบ่อยๆหลังจากนั้นเป็นต้นมาตัวเคนตะก็มักจะได้เจอเรื่องราวแบบแปลกประหลาดเรื่องราวเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรความลี้ลับอีกหลายครั้งเลยจนมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตัวเคนตะเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายละผ่านมาหลายปีละเพื่อนร่วมห้องของเคนตะเป็นคนมี sixth sense แรงมากๆอยู่ดีก็เดินมาทักเคนตะไว้ว่ารู้ตัวไหมว่าตัวเองมีอะไรบางอย่างที่พลังงานสูงสูงแบบพลังงานสูงมากคอยตามตัวแบบคอยติดตามเธออยู่นะอะไรเงี้ยแต่พอเคนตะถามว่าแล้วไอ้สิ่งที่ตามมาคืออะไรตัวของเพื่อนเขาที่มี sixth sense ก็แบบไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นวิญญาณที่คอยปกปักรักษามั้งไม่รู้จะพูดไงดีอ่ะคือที่ผ่านมาคือไม่เคยป่วยหรือได้รับบาดเจ็บหนักๆเลยใช่ไหมล่ะตัวเคนตะพอได้ยินแบบนี้เพื่อนทักก็แบบเออว่ะก็ตั้งแต่ไข้ขึ้นสูง5วันนั้นอ่ะก็ไม่เคยป่วยหรือบาดเจ็บอะไรอีกเลยอ่ะแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเคนตะกำลังเล่นอยู่กับญาติเนาะลูกของญาติซึ่งอายุประมาณ5ขวบนะเล่นลูกบอลผ้ากันก็เล่นโยนลูกบอลผ้ากันก็คือมายากลแบบโยนแบบสลับลูกบอลเหมือนที่ juggling อ่ะเหมือนที่นักมายากลเล่นกันอะไรเงี้ยระหว่างที่กำลังโยนเล่นกันอ่ะอยู่ดีมีจังหวะหนึ่งที่ลูกของญาติอ่ะโยนลูกบอลแบบ 4-5 ลูกแบบเก่งมากเก่งจนแบบคุณพ่อของน้องที่อยู่ใกล้ๆอ่ะตกใจเดินมาถามแบบเฮ้ยลูกแบบลูกเก่งขนาดนี้เหรอเคนตะสอนน้องเหรอแบบโหโยนใครได้ไงอ่ะตัวพ่อยังทำไม่ได้เลยแบบตื่นเต้นมากซึ่งตัวเคนตะก็แบบไม่ได้สอนนะก็แบบเปล่าครับผมไม่ได้สอนครับหลังจากเคนตะแบบปฏิเสธอะไรเงี้ยก็เริ่มเล่นอย่างอื่นกันเริ่มเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นกันเริ่มอะไรกันจนมันมีจังหวะหนึ่งที่ตัวคุณพ่อของน้องที่เป็นลูกญาติแบบไหนลูกลองโยนให้พ่อดูอีกรอบสิแต่คราวเนี้ยแบบแค่2ลูกอ่ะยังโยนไม่ได้เลยเหมือนคนโยนไม่เป็นไปดื้อๆเลยตัวคุณพ่อก็แบบเอ้าตะกี้ยังโยนได้ 4-5 ลูกอยู่เลยทำไมโยนไม่ได้แล้วล่ะตัวน้องก็ทำหน้างงแบบว่าไม่นะไม่เคยโยนเลยนะไม่มีในความทรงจำเลยนะตัวเคนตะก็เลยมานั่งนึกดีๆว่าไอ้ท่าทางการโยนบอลแบบมันเหมือนคนคนหนึ่งที่เขาเคยเห็นตอนเด็กก็คือ ลักษณะการโยนบอลแบบเด็กผู้หญิงในชุดกิโมโนที่เคยมาเล่นนะครับวัยเด็กเคนตะก็เลยคิดว่าหรือมันเป็นช่วงแวบหนึ่งที่เด็กผู้หญิงอยากกลับมาเล่นกับเคนตะก็เลยสิงร่างน้องวัย5 ขวบเพื่อมาแบบโยนบอลเล่นด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจนปัจจุบันเคนตะก็มีฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะแล้วก็พอนึกถึงคำพูดสุดท้ายของเด็กผู้หญิงคนนั้นอะมันก็ทำให้คิดได้นะว่าหรือวิญญาณที่คอยตามตัวเองตามตัวเคนตะอยู่คอยปกป้องคอยอะไรจะคือวิญญาณของเด็กผู้หญิงในชุดกิโมโนเพราะว่าเด็กผู้หญิงเคยพูดว่าอยู่กับเธออาจจะดีก็ได้แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเราคงได้เจอกันอีกมันก็เหมือนเป็นในๆว่าแบบจะอยู่ด้วยนะอะไรเงี้ยไม่ได้ไปไหนหรอกแต่นั่นแหละไม่รู้เพราะอะไรเคนตะสามารถจำได้ทุกเรื่องราวเลยนะแต่จำไม่ได้อย่างเดียวเลยก็คือชื่อของตัวเด็กผู้หญิงคนนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของการเซ็นเซอร์ชื่อเด็กผู้หญิงนั้นไปโดยปริยายเนาะเพราะเคนตะก็จำไม่ได้จบครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ค่ำคืนนี้ครับอบอุ่นหัวใจไหมอันนี้อบอุ่นหัวใจจริงๆนะอันเนี้ยไม่ได้แกล้งนะไม่มีหักมุมร้องไห้น้ำตาไหลนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับหรือแค่เข้ามาดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับอย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอเดี๋ยวทำใจไม่ได้